บทที่ 36 มีด เมื่อเดินไปถึงบ้านผมก็เห็นซูด้าเตรียมของจำนวนหนึ่งไว้สำหรับการเดินทาง มีผ้าผืนเล็กๆคล้ายผ้าเช็ดหน้าสองผืน กับมีดขนาดไม่ใหญ่นัก ใส่อยู่ในปลอกไม้ และห่อด้วยผ้าผืนเล็กๆอย่างเรียบร้อย การเดินทางครั้งนี้ผมคิดว่าจะไม่เอาเป้ของผมไปด้วย เพราะมีกระดาษม้วนเขืองอยู่ที่หลังผมแล้ว ถ้าดูจากการแต่งตัวของผมตอนนี้ มีแค่รองเท้าผ้าใบคู่เดียวเท่านั้น ที่เป็นของที่มาจากโลกเก่าของผม ผมดูเป็นคนที่นี่เกือบสมบูรณ์แบบแล้ว ซูด้าเอาผ้าผืนหนึ่งมามอบให้ผม และเอาผ้าอีกผืนโพกที่หัวให้กับโคฮารุ จากนั้นก็เอามีดเล่มนั้นเหน็บที่เอวให้กับเธอด้วย ทำไมผู้หญิงต้องพกมีดด้วยล่ะครับ ผมสงสัย ยังไม่มีใครเล่าเรื่องมีดให้เธอฟังใช่ไหม โยชิดะพูดขึ้น ยังเลยครับ ผมเริ่มคิดว่ามันคงต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ เพราะการพกมีดนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา อาจจะเป็นสัตว์ร้ายหรืออาจจะแย่กว่านั้นก็ได้ อย่าห่วงไปเลย โลกนี้ไม่มีอันตรายหรอก โยชิดะพูดพร้อมกับอมยิ้ม เดี๋ยวระหว่างทางที่เราเข้าไปในเมือง เธอจะพบว่าทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือทุกคนจะมีมีดเหน็บอยู่ที่เอวหนึ่งเล่ม หรือบางคนที่มีภารกิจพิเศษกว่า ก็จะมีอีกเล่มที่ใหญ่กว่าอีกด้วย โยชิดะอธิบาย โอ้โห ดูเหมือนเป็นเมืองคนดุที่พกอาวุธกันทั้งเมืองเลยนะครับ ที่นี่เราไม่ได้ใช้มีดเป็นอาวุธหรอก แต่เราใช้เพื่อทำกิจกรรมเกือบทุกอย่างในการดำรงชีวิตของเรา ตัดแต่งกิ่งไม้ เก็บพืชผล ปอกผลไม้ ทำงานในบ้าน เช่น เหลากิ่งไม้มาทำเครื่องมือ ใช้ขุดดิน ใช้ตัดเถาวัลย์ และอื่นๆอีกมากมาย เขาตอบ เดี๋ยวตอนเดินทาง เธอก็จะรู้คุณประโยชน์ของมันเอง คุณตาของโคฮารุเป็นช่างตีฝีมือเยี่ยมคนหนึ่งเลยนะ บ้านของท่านอยู่ระหว่างทาง วันนี้ถ้าไม่ตรงเข้าเมืองก็ให้โคฮารุพาไปค้างที่นั่นสักคืนสิ เผื่อจะได้ให้เธอไปเลือกมีดไว้ติดตัวสักเล่มด้วย โยชิดะพูด ครับ ผมตอบ พอโยชิดะพูดถึงเรื่องมีด ผมก็สังเกตว่าทั้งคู่ก็มีมีดเหน็บอยู่ที่เอวเหมือนกัน เพียงแต่ของซูด้าจะมีขนาดเล็กและเรียวกว่าของโยชิดะเท่านั้น เราออกเดินทางกันเลยดีกว่า เผื่อไปถึงบ้านคุณตาทันอาหารกลางวัน โคฮารุพูดขึ้น ดูเหมือนว่าเธอจะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ ดีจ้ะลูก ดูแลทิมด้วยนะลูก ซูด้าพูดแปลกๆ ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆดูแลผู้ชายอย่างผม ไม่ต้องห่วงครับ ผมรีบบอกซูด้า โคฮารุกอดพ่อกับแม่คนละครั้ง แล้วหันมายกม้วนกระดาษขึ้นหลัง ไปแล้วนะคะ โคฮารุกล่าวลา ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ คุณโยชิดะและคุณซูด้า ผมกล่าวลาทั้งสองคน เราเดินทางมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือเช่นเดียวกับเมื่อวาน ที่จริงมันก็ไม่มีทางอื่นให้เดินอีกแล้ว ผมสังเกตว่าทางเดินช่วงนี้ เป็นทางที่ถูกตัดแต่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และดูกว้างขวางกว่าทางที่ผมเดินมาเมื่อวาน เส้นทางนี้แทรกตัวอยู่ในป่าที่ค่อนข้างหนาทึบ มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆตลอดทาง ความรู้สึกในการเดินทางของผมเมื่อวานนี้กับวันนี้แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เมื่อวานผมเดินด้วยความไม่รู้และเต็มไปด้วยความกลัว แต่วันนี้ผมรู้ว่าจะไปไหน ไปหาใคร และที่พิเศษที่สุดคือวันนี้ผมมีคนรักร่วมเดินทางไปด้วย การเดินทางในวันนี้จึงเป็นความสุขใจอย่างบอกไม่ถูก ผมชักจะชอบโลกใบนี้แล้วสิครับ ผมพูดกับโคฮารุหลังจากเดินทางมาได้สักพัก ที่ผ่านมาไม่ชอบหรือ เธอถาม ก็ไม่เชิงนะ คือมันมีความเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน จนผมไม่ทันได้ตั้งตัว ประกอบกับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับที่นี่ จึงทำให้ผมไม่คุ้นเคยและกลัว ผมตอบ แล้วอะไรที่ทำให้เธอชอบที่นี่ล่ะ เธอถามต่อ คุณไงล่ะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมมีความหมายเมื่อมีคุณ ผมตอบจากใจจริง คุณทำให้ผมไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ถึงแม้ที่ผ่านมาผมจะมีโอกาสได้คุยกับมีน ที่เขาพยายามให้ความกระจ่างทุกอย่างกับผม ได้คุยกับโยชิดะพ่อของคุณ ที่เขาเป็นคนที่มาจากโลกเดียวกันกับผม แต่มันไม่สามารถทำให้ผมอุ่นใจได้เท่ากับการมีคุณ ผมอธิบาย ขอบคุณนะคะที่คิดอย่างนั้น ฉันจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกดีกับที่นี่นะคะ เธอตอบ เราเดินมาได้สักพักใหญ่ๆ ผมเริ่มสังเกตว่าโคฮารุนั้นแข็งแรงกว่าผมมาก เมื่อเทียบจากการเดินทางของเราทั้งสอง ในขณะที่ผมต้องใช้แรงทั้งหมดที่มี ทั้งแบกน้ำหนักของม้วนกระดาษและเร่งฝีเท้าเพื่อให้ทันเธอ แต่เธอกลับเดินแบบสบายๆ และดูเหมือนจะต้องรอผมในบางช่วง ทั้งๆที่เธอก็มีสัมภาระที่หนักเท่ากับผม คุณเดินได้เร็วกว่าผมมาก ผมพูดขึ้นขณะพยายามเร่งฝีเท้าเพื่อให้ทัน ค่ะ ฉันเดินจนชินแล้ว โดยเฉพาะทางนี้ซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของครอบครัวฉัน ฉันยิ่งมีความชำนาญจนแทบจะหลับตาเดินได้เลย เธอตอบ พวกคุณรับผิดชอบอะไรบ้างครับ นี่ไง ฉันจะทำให้ดู พอดีเราเดินใกล้มาถึงจุดที่มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ยาวประมาณ 3 เมตร หักลงมาที่พื้นทางเดิน จนเกือบจะขวางทาง เธอวางม้วนกระดาษลงและดึงมีดที่เหน็บอยู่ข้างเอวออกมาตัดกิ่งไม้เหล่านั้น ให้เป็นท่อนๆ เธอใช้มีดได้อย่างคล่องแคล่วมาก ไม่นานกิ่งไม้พวกนั้นก็ถูกตัดเป็นท่อนๆ กองเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ เหมือนเตรียมพร้อมที่จะไปทำฟืนได้ทันที โอ้โห คุณทำได้คล่องแคล่วมากครับ ผมชมเธอ ค่ะ หน้าที่ของเราคือจัดการให้เส้นทางนี้ พร้อมใช้งานตลอดเวลา ดูแลสองข้างทางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งการตัดแต่งกิ่งไม้ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตในบางกรณีด้วย เธอตอบ เราต้องทำอย่างนี้ตลอดเส้นทางที่เรารับผิดชอบเลยหรือครับ ผมถาม ที่จริงพวกเราจะทำอย่างนี้ในทุกๆที่ที่เราเดินผ่านมากกว่าค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนั้น มันจะเป็นแค่อาณาเขตที่เราตกลงกันว่าจะรับผิดชอบจากไหนถึงไหน เพื่อใช้เป็นแค่ชื่อเรียกเท่านั้น คล้ายๆกับการเรียกชื่อถนน หรือเรียกชื่อตำบลของคุณนั่นแหละ โดยเฉลี่ยแล้วแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็จะดูแลพื้นที่ประมาณ 10-20 ตารางกิโลเมตรค่ะ เธอตอบ ใครเป็นคนกำหนดล่ะครับ ว่าเราจะต้องรับผิดชอบแค่ไหน ผมถาม ไม่มีใครเป็นผู้กำหนด พวกเรากำหนดกันขึ้นมาเอง เธอตอบ ถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครลงโทษเราใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกำหนดก็ได้สิ คือผมหมายความว่าเราไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหม ผมแสดงความเห็น พวกเราทุกคนเลือกที่จะทำมากกว่าเลือกที่จะไม่ทำ แล้วเราจะได้อะไรครับ ผมถามต่อ ไม่ได้อะไร เธอตอบพร้อมกับดึงม้วนกระดาษขึ้นสะพายที่ไหล่ แล้วออกเดินทางต่อ ไม่ได้อะไรด้วย ถ้าอย่างนี้ยิ่งไม่จำเป็นต้องทำเลยสิครับ ผมสรุปและรีบแบกม้วนกระดาษเดินตามเธอ พวกเราทำทุกอย่างด้วยความรัก เธอหันมาตอบ ผมไม่เข้าใจมันเกี่ยวอะไรกับความรัก ผมถาม สังคมที่นี่ ถึงแม้จะมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกับโลกเก่าของคุณ แต่ด้านทัศนคติเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรานั้น กลับมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราทุกคนที่นี่มีทัศนคติต่อหน้าที่ของตัวเองว่า การกระทำทุกอย่างในชีวิต หากเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น มันคือสิ่งที่สมควรทำ ไม่ใช่เห็นว่าต้องทำ เพราะมีคนออกกฎมาให้ทำ หรือทำเพื่อหวังสิ่งตอบแทน ทัศนคตินี้เป็นพื้นฐานของทุกคนในสังคม ไม่มีใครสักคนเดียวที่ไม่คิดแบบนี้ เธอตอบ แล้วถ้ามีใครไม่ทำล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั้นก็ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ดีกว่าที่เขาจะไม่ทำ ผมพยายามทำความเข้าใจอยู่นะครับ แต่มันยากจริงๆ ผมพูด เรื่องนี้คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจที่ต้นตอของมันก่อน ต้นตออะไรครับ ผมถามพร้อมกับเร่งฝีเท้าเพื่อตามเธออีก